เห็ดหน้าแหล่
<laughs> ป๊าด พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องจ้า นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง อันนั้นก็แม่น <laughs> เอาเก็บลูกเก็บ นี่ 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 นี่
สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน วันนี้พวกเราจะพาพี่น้องไปเก็บเห็ดกันอีกแล้วนะคะ ตามพวกเราไปดูกันเลยค่ะ โดยมีป้าเอเป็นหัวหน้าแก๊งอีกเช่นเคยค่ะ
มื้อนี้มาเก็บเห็ด พ้อตั้งแต่ปะ พ้อตั้งแต่ทางเข้าเลย เอาเห็ดเผิ้งน้อย กินได้ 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 กินได้อยู่ โอ้ เจอแล้วพี่น้องจ๋า เก็บไปเอเอาไหมนี่ เอาผก เก็บเลยลูก เก็บเลย เห็ดผึ้ง กินได้
Skal vi have den, eller bare
Ja, เอาเลยลูก
Skal vi?
Ja. เริ่มออกแล้ว เห็ดผึ้ง
Til det af.
เออ
เตะถิ่ม เอาหยังเตะถิ่ม เตะเห็ดหยังถิ่มบุเอ็นยา
อุ๊ย จริงๆ แล้วเกิดแล้ว แต่แมงมากินก่อน เห็ดที่คาอยู่เห็นลูก แมงมากินแล้ว อันย่า อันย่าเอาเลยลูก นี่แหละพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานจ้า โอ้ เสียดายจังเลย
På grund af, der er så meget
เนี่ย เห็ดเผิ้งหวาน
Og der er den der spiste det.
เนี่ย อ่ะ เอาไปด้วย ไปหาอีก อันย่า มันใกล้จะเกิดแล้วนี่ เห็นไหม อันนี้ไง ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่
Wow, นี่ det er flot.
เห็ดหน้าแหล่
Ej, det er
อันนี้ด้วย เอาด้วย
เก็บเห็ด
เก็บเห็ด
Det skal jeg.
นี่ ฟ้ายามาเอาดอกนี้ น้องฟ้ายามาเก็บดอกนี้ โอเค อ่ะ
Der er også en lille bitte her.
เนี่ยเอาเลย อันนี้กินได้จ้ะพี่น้อง เห็ด
Nej.
เหมือนเห็ดแดงเนาะ นี่ นี่ดอกหนึ่งไฟอะ นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวไปหาอีกลูก หาอีก มันมีอยู่ อุ้ย ไฟคือเอามุนแท้
Jeg tror på den her, fordi den kan
โอ้ เห็ดนา
Må jeg plukke begge to?
เนี่ย อุ้ย อันนี้
Øj.
ตุ๊บโผล่อะ
Jamen, det er på grund af, jeg er bange for, at jeg tager det. Jo.
เดี๋ยวหาอีก หาอีกลูก
Jeg fandt her lille.
ไหน
Det er på dækker.
โอเค เอาได้
Den der.
โอ้ เจนพอลี นี่แหละ โอเค มันนู่นนี่ว่ะ
Der er mange, der er under bladet.
นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี้งาม นี่ไฟ ให้เอาไปใส่ตะกร้าเลยลูกไป ไฟไปใส่ตะกร้าเร็ว ยิ้มหวานให้กล้องก่อน พายะ พายะ Kig อ่ะ
มาแลกกัน ไป
เซ็กซี่ Til. เอาสาม til. เดี๋ยว næste gang så er det Freja. โอเค อ่ะ โอเค เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาเหลืองเนาะ เห็ดเผิ้งขาเหลืองกินได้ นี่เห็ดเผิ้งขาเหลือง เห็ดเผิ้งขาเหลืองจ้ะพี่น้อง กินได้
Ja, ja. Og der er nogen, der træder på den her.
ว้าว อันนี้ยกขึ้นสูงๆ เนี่ยลูก หาย Karl Johan.
Karl Johan.
Karl Johan.
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พวกเราพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกตามเคยนะคะ ป่าที่เรามาเก็บเห็ดอยู่ห่างจากบ้านเราเกือบๆ ประมาณ 20 กิโลค่ะ ขับรถมาครึ่งชั่วโมง เป็นป่าที่พวกเราจะมาเก็บกันเป็นประจำนะคะ วันนี้ได้เห็ดเยอะกว่าครั้งที่แล้ว โดยเฉพาะเห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เห็ดผึ้งหวานคาโยเฮนก็เริ่มจะออกบ้าง แต่ก็ยังมีไม่เยอะนะคะ ส่วนสองสาวก็สนุกกันใหญ่อีกตามเคย จะมีปัญหากันนิดหน่อยก็เนื่องจากว่าแย่งกันเก็บเห็ดค่ะพี่น้องจ๋า พวกเราห่อข้าวกันมากินด้วยเพื่อเพิ่มพลังค่ะ
เดี๋ยว พี่น้อง ข้าวก่ำก็มีเด้อจ้ามื้อนี้ เอากินข้าวก่ำ ป้าเอวข้าวก่ำ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ฟายาไม่กล้ากินข้าวก่ำอ่ะลูกมา ฟายาไม่กล้ากินสีม่วง
ถ้าอย่าแปลก มันอยากเหนียวจังหน่อยพอพี่เอาไว้ ทิ้งไว้โดนโพด กินใส่ข้าวนำ ติดมือ
ปลาอีฮื้อ ปลาอีฮื้อ ไข่ทอด ปลาสีสิ ปลาสีสำข้าวเหนียว
นะ พี่ ตายเลย
ไม่กล้ากินข้าวก่ำ สีบ่คือกันข้าวเหนียวใช่อ่ะ หนูไม่เคยกินใช่ไหม แต่มันก็ข้าวเหนียวใช่ไหมลูก ที่พี่สั่งข้าวเหนียวเนี่ย
ที่ได้เลย
อุ้ย พี่เอเด็ดหน้าแหล่หลายว่ะ ได้สองดอกอยู่ มีแต่ดอกงามๆ สองสามดอก สวยนะลูกเนาะ สวย อันนี้สวยลูก เห็ดหน้าแหล่
Wow, det er fantastisk.
เอาลิงขึ้นต้นไม้แล้ว
Mor, kan du mig der?
Du skal finde den anden. Na, tag den her. เอาไปให้เก็บ ให้เก็บด้วยกัน เก็บด้วยกันลูก แยกๆ กัน ไปเอานี่ เอานี่ ว้าย
Nej, jeg havde plukket det.
โอเค อ่ะ นั่งลงแล้วก็เก็บ อ่ะ โอเค เก็บ เก็บเห็ดช่วยแม่ลูก ช่วยกันไฟอ่ะ ดีเลยเห็นเน้น
Nej. Jeg må også. Så plukker jeg den.
น่ะ ว้าว เนี่ย
Der er to, mor.
อันนั้นดูสิ ดูสิ Kig på kamera ยิ้มหวาน อ๋อ มีอีกไหมลูก
Ja.
Skal du også have dem her?
Ja.
Ja. Der er noget blødt i det her.
Det er fint nok.
Det er blødt.
Ja, det er okay. Så det er min alle sammen, det her?
Ja.
Okay.
Må vi få dem?
Nej, jeg skal have også lidt store. Prøv at se på bagside også. Ja. Nej, ja, alle sammen.
Og bag ved mig.
Ja, også det.
Den er blød sådan.
Ja, det er fint nok. Jeg skal nok kigge, når jeg kommer hjem.
Hvad er der inde i?
Nej, hvor var du dygtig. Færdig?
Færdig.
Tak.
Du kan få
Du kan plukke nu.
Ej, der er to lille.
To? Ej.
Den kan du få.
Ja. Nej. Hele familien.
Ja, og en lille baby.
Ej, vi skal ikke have. Det er nok, skat. Nej. Hvor var du dygtig.
Så får du den.
Tak.
อ่ะ ยิ้มหวานกันลูก ไฟได้เห็ดเยอะไหมคู่วันเนี้ย ว้าว ดูสิ อ่ะ ดูสิ ยิ้ม เห็ด เห็ดหน้าแหล่
Også en svamp, lille svamp.
หนูจะพูดเห็ดหน้าแหล่สิ เห็ดหน้าแหล่
เห็ดหน้าแหล่
<laughs> มื้อนี้ได้เห็ดหน้าแหล่หลายเลยจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่เห็ดหน้าแหล่
หน้าแหล่
เห็ดหน้าแหล่ ไปอะ เคลียร์หาเห็ดเนาะ
ใส่ โอ้ย แอนย่าแหม่ เก็บเอาผู้เดียวโลด
โอเคเนี่ย พี่น้องจ๋ากำลังพาลูกเคลียร์หาเห็ดจ้า ลูกน้อยก็พากันเคลียร์หาเห็ด เอ้า <laughs> เห็ดมันน้อยอยู่ ต้องเคลียร์หาเนาะ เคลียร์เอาโลดพี่น้อง เฮาบ่เคลียร์คนอื่นก็มาเคลียร์คือเก่า เคลียร์หาเห็ด เอาไปอะ เคลียร์แล้ว เคลียร์แล้ว
เคลียร์ เคลียร์ ใครอ่ะ หันไม่แต่เคลียร์จนมุนเหรอเว้ย
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องจ้า นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง อันนั้นก็แม่น <laughs> เอาเก็บลูกเก็บ นี่ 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 สองดอก สองดอก อุ้ย แอนยา แอนยา อีหยังน้อนี่ อีหยังน้อนี่ นั่นดอกหนึ่ง แยะ เก็บเลยลูก เก็บเลย ดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ย เป็นหมู่เลยจ้า ตื่นเต้นอีหลี นี่ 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 แบ่งไปเองนะ แบ่งกัน แบ่งกัน อุ้ย ใส่ เก็บยังลูก อุ้ย อุ้ย ไปเก็บยัง เก็บหมดแล้วใช่ไหม ต้องไปตัดขาเฮียน อุ้ย ผู้ใดก็เหยียบ Kastanjer เหรอลูก จ้า เสร็จแล้วจ้า เห็ดผึ้งที่แม่ไปเก็บวันนี้เนาะ กับเด็กน้อยเนาะ ตอนนี้เราจะเอามาทำเป็นซอสจ้ะพี่น้อง กินกับไก่อบวันนี้นะคะ ดูพี่น้อง มีแต่ดอกอ่อนๆ ทั้งนั้นเลย ดอกอ่อนๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ Nej, det skal være sådan, vi skal bare bruge noget lidt, ikke?
จ้าเสร็จแล้วจ้าอาหารของพวกเราก็คือซอสนะคะ กินกับไก่อบ จ้าสำหรับคลิปนี้มึงก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่ร่วมเดินทางไปเก็บเห็ดกับพวกเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่น้องขอบคุณมากๆค่ะ นี่อาหารพี่อันเนี้ยวันนี้อากาศร้อน วันนี้ไปเที่ยวสนุกไหม ไปเก็บเห็ดสนุกไหม เมื่อยไหม เมื่อยไหม
สนุกนิดเดียว
สนุกนิดเดียวเพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่า สนุกนิดเดียว
ทำไมอ่ะลูก
ยุงกัด
เพราะว่ายุงกัดเหรอลูก โอ้ใช่จริงๆด้วย เพราะว่ายุงกัด สนุกนิดเดียวเพราะว่ายุงกัด